วิธีตรวจสอบ กล่อง S สาม Hybrid ของ PSi ที่ดู YouTube ไม่ได้นะครับ กล่อง S สาม Hybrid เนี่ยคือเขาสามารถที่จะ ดู YouTube ได้ ดูทีวีโดยที่ไม่ต้องใช้จานดาวเทียมก็ได้ ดูโดยดูผ่านเน็ตนะครับ เมื่อเราซื้อกล่องเนี้ยที่ร้านน่ะ ผมแนะนำว่าให้เช็คที่ร้านเลยนะครับ เพราะไม่งั้นถ้าเกิดท่านมาเช็คที่บ้านเนี่ย ถ้ามันใช้ไม่ได้ท่านจะต้องเสียเวลาไปที่ร้านนะครับ เพื่อไปเปลี่ยนกล่องใหม่ เสียเวลาเดินทางถ้าเกิดบางท่านอยู่ต่างจังหวัดไกลนี่ เสียเวลามากเลยนะครับ แนะนำให้ตรวจสอบที่ร้านนะครับ เพราะบางกล่องกล่องใหม่ผมเคยเจอแล้วนะครับ ซื้อมานี่ดู YouTube ไม่ได้ มันเซ็ต Wi-Fi ไม่ได้นะครับ ในกล่องนี้ก็จะมีเครื่องนะครับ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ แค่เมตรเดียวนะครับ ที่แถมมาถ้าท่านคิด เครื่องกับ กับตัวทีวีอยู่ไกลเมตรหนึ่งอาจจะต้องใช้สายอื่นนะครับ แล้วก็มีรีโมท มีอะแดปเตอร์นะครับ เพื่อความรวดเร็วผมต่อสายคร่าวๆไว้แล้วนะครับ ต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ อ่า สายจานดาวเทียมมาเรายังไม่ต้องต่อก็ได้นะครับ ถ้าเราต้องการจะเช็คแค่ Wi-Fi ดูทีวีก็ดูได้ครับ ดูผ่านเน็ต Wi-Fi นะครับ เพื่อความรวดเร็วเราลองเสียบนะครับ เมื่อเสียบแล้วก็เขาก็จะขึ้น นี่นะครับ จอ โฆษณา ให้เราใช้ รีโมทนี่นะครับ เช็ค Wi-Fi อย่ารอให้เขาขึ้นภาพนะครับ หรือท่านก็กดไปที่ตัว นี่ครับ เมนูก็ได้ครับ รีโมทตัวนี้เนี่ย มันจะมีปุ่ม นี่ครับ เห็นไหมครับ ปุ่ม YouTube ให้ด้วยนะครับเนี่ยไว้กดดู YouTube เดี๋ยวผมเซตวิธีการเช็คกันนะครับ นี่ครับเมนู พอกดเมนูแล้วเนี่ย ท่านเช็คไปเช็คที่ร้านนะครับ ซื้อเครื่องแล้วเช็คที่ร้านเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลา กดมาที่ตรงนี้นะครับ ตรง เครื่องมือนี่นะครับ เพื่อเช็คว่าเครื่องมันเข้า Wi-Fi ไหม แล้วก็ไปที่ ตั้งค่า Network นะครับ เลื่อนกดรีโมทไปที่ตั้งค่า Network นี่นะครับ จะมี การจัดการ Wi-Fi นะครับ ส่วนกล่องที่ ใช้ไม่ได้เนี่ย ที่ผมเจอเนี่ย ผมซื้อมาแล้วผมต้องไปเปลี่ยนเนี่ย คือตรงเนี้ย มันจะขึ้นคำว่า disconnect ตลอดเวลาเนี่ย คุณจะเซตยังไงก็แล้วแต่มันก็จะขึ้นว่า disconnect ตลอด ผมกดเชื่อมต่อยังไงมันก็โชว์อยู่แค่ disconnect นี่ครับ ผมเลยเสียเวลาเลยต้องไป ไปเปลี่ยนที่ร้านนะครับ กดเชื่อมต่อก็อยู่ที่หน้าเมนูนี้ครับ ไม่ไปไหนเลยครับ อันนี้คือวิธีเช็คง่ายๆนะครับ ถ้าเจอ อาการนี้ที่ร้านนะครับ ไม่ต้องมาเช็คที่บ้านแล้วครับ ขอเปลี่ยนกล่องหรือขอกล่องลองกล่องอื่นเลยนะครับ มันจะใช้ไม่ได้ครับ ส่วนกล่องที่ใช้ได้เมื่อเราท่านกด เลื่อนตรงนี้มาที่ตัวเชื่อมต่อแล้วมันจะต้องไป ค้นหา Wi-Fi ให้ท่านครับ เมนูนี้จะไม่มีนะครับเนี่ยครับ จะมีเลือก Wi-Fi ให้ว่าท่านใช้ Wi-Fi ตัวไหนนะครับ ก็เข้าไป ใส่พาสวง password ได้เลยนะครับ ตามที่ ท่านมีนะครับ ก็เลือกเลือกเลือกได้เลยครับว่าจะใช้ไหน ส่วนที่กล่องเสียคือเมนูนี้ไม่มีนะครับ เปลี่ยนที่ร้านเลยนะครับ ท่านก็ใส่ นี่ครับ รหัสนะครับ ก็ใส่ไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านก็บันทึกนะครับนี่ครับ ปุ่มบันทึก นะครับ ครับเมื่อบันทึก password เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ มันก็ขึ้นว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับนี่ครับ โอเค แล้วก็ กดไปที่เมนูนะครับ ออกนะครับ Exit ออกจากหน้านี้ครับ นะครับ ไปการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ออกนะครับ กด exit นะครับ ก็เป็นการเซต Wi-Fi เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้สัญญาณเนี่ย มันยังไม่มีเพราะว่าเราไม่ได้ต่อจานนะครับ อันนี้เราจะ เซตแบบว่า ดูทีวีโดยที่ไม่ต้องใช้จานนะครับ ท่านต้องมา โหลดแอปลงบนมือถือนะครับ เข้าไปที่ Play Store นะครับ กด S สาม Hybrid เนี่ยครับ นี่ผมลงมาแล้วเพื่อความรวดเร็ว ตัวนี้นะครับ ก็ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เปิดเลยครับ ก็เราจะขึ้นเมนูนี้ท่านจะต้องทำการเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อก็คือลิงก์ระหว่างมือถือกับ กล่องตัว S สาม Hybrid ตัวนี้นะครับ คือกดตรงนี้ เพื่อให้มัน เชื่อมต่อกันนะครับ ระหว่างมือถือกับกล่องนะครับ เพื่อใช้ในการควบคุมดู YouTube หรือว่าดูทีวีนะครับ นี่มันเจอแล้วครับ เราก็กดเชื่อมต่อเลยครับ นี่ครับ พอเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็ พร้อมใช้งานแล้วนะครับ เราจะดู YouTube หรือดู อันนี้คือต้องต่อจานนะครับ ต่อสายจาน อันนี้คือเราดูแบบไม่ต้องใช้จานครับนี่ครับ ทีวีผ่านอินเทอร์เน็ต นี่ครับ ท่านจะดูช่องไหนก็กดได้เลยครับ สักครู่ก็จะขึ้นมานะครับนี่อะไรนี่ครับ
นะคะทำให้คุณมีวิสัยทัศน์ในการขับรถเนี่ยชัดเจนและดีมากยิ่งขึ้น
โดยที่เราเปลี่ยนช่องนะครับ
นี่คุณผู้ชมครับผมอยากจะให้ดูว่าอยากจะใช้มันสนุกสนุกโดยที่
ค่ะ อืม
ลดเสียงก็ได้นะครับ
ไม่ต้องกลัวเนี่ย
ค่ะ
เพื่อนบอกผมเลยว่าผมเนี่ยแรงเยอะ
อุ้
อื
ย
ม
คุณผู้ชม
น้องฮักน้องฮัก
คุณ
นะครับ
อย่ามายุ่งของเขาก็นี่ของเขาของใคร
นี่ลดเสียง
อ๋อของใครของมันค่ะ
ของมันเลยนะอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขึ้นเมนู
ชมค่ะอยากหน้าใสผิวดีลองกับกีว่าโกวันนี้ เรียกว่าเป็นสบู่คู่หน้าปังที่ปังเวอร์คุณผู้ชมค่ะเซตวันนี้พี่เอจัดมา
เราก็เปลี่ยนช่องได้ทางมือถือได้นะครับ
เก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นต้องขอบคุณพี่เอมาก เพราะว่าวันนี้ถ้าไปซื้อเซตนี้ข้างนอกต้องจ่ายหลักพัน ซื้อกับเราคุณผู้ชม
ก็จะหน่วงนิดนึงนะครับ แล้วก็จะได้ไปเซตค่าที่ที่กล่องนะครับ
เลยต้องมาเป็นพนักงานส่งอาหาร
นี่ครับ
แล้วก็ไม่มีใครคิดค่ะว่าจะมาเกิดอะไรแบบนี้เพราะว่าเป็นคนน่ารักและคนขยันด้วยนะคะ
ดู ทีวีโดยที่ไม่ต้องใช้จานดาวเทียมดูผ่านเน็ตนะครับ
ส่วนเรื่องคดีเดี๋ยวว่ากันไปตอนนี้ต้องจับกุมแล้วก็สอบปากคำกันต่อค่ะ และภาพส่งท้ายรายการของเราคืนนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นภาพที่น่าสนใจแล้วก็หาดูยากนะเพราะว่าเราได้เห็น
ส่วนดู YouTube นะครับ ก็กดตรงนี้นะครับเนี่ย YouTube
คุณพ่อคุณแม่ ซึ่งเป็นนักแสดงละครชาตรี ระดับอาวุโสค่ะ
แล้วก็
มาร่วมกันกับท่านเมื่อวันก่อนเนี่ยเป็นพันปีแล้ว
กดค้นหาครับ จะดูอะไรก็
แล้วทุกท่านเนี่ยมาร่วมการแสดงละครชาตรีเพื่อให้เราได้ดูกันแล้วก็สืบทอดไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานด้วยค่ะ
กดเลยนะครับ เมนูก็จะหน่วงนิดนึง นะครับ นี่ฮะ เราจะดูไหนก็กดได้เลยนะครับ ก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนให้ดูนะครับ นี่ สะดวกนะครับ นี่ยังไม่ต่อสายดาวเทียมนะครับ ทั้ง YouTube และดูทีวีก็คือไม่ต้องใช้จานก็ได้ แต่ถ้าการจะต่อจานก็แล้วแต่นะครับสำหรับบ้านที่ไม่มี Wi-Fi นะครับ ก็ต่อจานดูได้ปกติครับ ใช้สะดวกครับ ถ้าเราต่อจานแล้วกดเมนูนี้นะครับ เนี่ย เราก็เลือกช่องได้เลย สมมติผมลองลองกดดูนะครับ เนี่ย ไม่มีสัญญาณเพราะว่า เราไม่ได้ต่อสายนะครับ ไม่ได้ต่อสายดาวเทียมครับ เราก็ออก เราจะต้องมาดูทีวีผ่านเน็ตนะครับ กดตรงนี้ครับ มันจะหน่วงนิดนึง นี่ท่านก็เปลี่ยนช่องได้ตามต้องการครับ รอแป๊บหนึ่งครับ ให้เขาลิงก์ไปที่สัญญาณไปที่กล่อง นี่ครับ มาแล้วครับ ก็สะดวกดีครับ เอา ไหนก็กดได้เลยครับ ก็จะหน่วงนิดนึง นะครับ ลองดูว่าใช้รีโมทได้ไหม
หัวคอเลยแค่เด็กทารกสักหน่อยนะ มันน่าอึดอัดมาก
กดไม่ได้เลย ลองกด YouTube ดู
โอเค
นี่ครับ ถ้าเราไม่ได้ต่อต่อจานนี่ครับ รีโมทก็จะ กดไม่ได้เลยครับ มันใช้รีโมทที่ใช้สำหรับจานนะครับ กด YouTube อะไรก็ไม่มีผลนะครับ เพราะว่าเขาจะต้อง อาศัย การควบคุมผ่านมือถือนะครับ รีโมทจะใช้กับ จานดาวเทียมเป็นส่วนใหญ่นะครับ
มากนะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องนิ้วล็อกครับชอบเป็นคนที่ชอบเขียนหนังสือเวลาล็อกลงไปนี่ต้องง้างนิ้วขึ้นมาเลยแล้วเจ็บ
นะครับ
ในใจผมตอนนั้นกลัวนะคิดว่าอนาคตเนี่ยผมจะเป็นภาระให้กับลูกหลานหรือเปล่าอาหารเสริมมัลติโฟออยเนี่ยลูกสาวผมก็หาซื้อมาแล้วก็มาแนะนำให้ผมลองทานดูทานในสัปดาห์แรกเนี่ยโอ้โหดีมากเลยครับอาการก๊อบแก๊บเนี่ยทุเลาลงเลย
อืม YouTube
พักก่อนจ้ะ
ก็ควบคุมผ่าน
ไปนอนจ้ะ
มือถือ แต่ผมงงว่าแล้วแล้วแล้ว
ใดๆก็คือลำไยเด้อ
มือไอตัวรีโมทผมไม่ทำอะไรครับเนี่ย
หยุดจะหยุดจะหยุดจ้ะ ไปไกลๆเด้อ
กดไปก็ไม่เห็นมีอะไรเลยครับ คิดว่าน่าจะเป็นตัว ถ้าเกิดว่าเราดูทีวี ผ่านจานแล้วกดปุ่มนี้ก็คือ น่าเป็นการออก ออกจากหน้าจอดูทีวีจานแล้วว่าเตรียม
แม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวลูกหลาวอย่าไปทักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนเรามายาคุมน้องคนกลับไปนอนนอนพักก่อน
แล้วก็เนี่ยนะครับสลับมาที่ ตัว YouTube นะครับเห็นไหมครับ
แม่บอกให้เธอพักผ่อน ยังละอ่อนยังสาวลูกหลาวอย่าไปทักก่อนพักผ่อน พี่อยากให้น้องได้พักผ่อนเหมือนหลอดเมายาคุมน้องคงกลับไปนอนนอนนะ
ผม ลองกด
พักพักพักเธอคนกลับไปพักก่อนอย่าเพิ่งทักทักทักเธออย่าเพิ่งไปทักก่อนเราเลยไปอัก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 ใช่ไหมเราจะเห็นนะหล่อนมีพิรุธเลยรีบฉุดฉันไว้ก่อน เห็นเธอบอกอย่าพักผ่อนแต่ใส่เสื้อจะสามสอนจนจะเห็นนมย้อนหยดแต่มึงควรกลับไปซักก่อนใส่เสื้อบอยลอนดอนแต่นัดผู้ชายที่บอนช็อตแต่งหน้าใส่ออนอ่อนเดี๋ยวอีกสักพักก็ร้อนจอดอะโอ้ my god นี่ฉันนี่หรือไร
ส่วนใหญ่จะควบคุมผ่านมือถือจะโอเคกว่านะครับ ถ้าเรา ไม่ได้ต่อตัวจานเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อสายจานดูนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ
จะเป็นยังไง จะไม่ทำเธอเสียใจ
นะครับเดี๋ยว ลองต่อสาย
ครั้ง ฉันขอแค่
ดาวเทียมดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง จะได้มาลองเช็ครีโมทดูนะครับ อืม
และลูกสามคนของผม เหตุผลอะไรทำไมกระจกอยากฆ่าครอบครัว เพราะผมไม่อยากทำ ไม่ทำอะไร มันสั่งให้ผมหาเอสเซเคอร์
โอ้พระเจ้า
เราทั้งหมดตามหาเอสเซเคอร์
ก็จะหน่วงๆนิดๆนี่ อันนี้คือผ่านจานนะครับ ท่านจะดูอะไรก็ใช้รีโมทกดเอานะครับ หรือจะมาใช้ผ่านมือถือก็ได้นะครับ ถ้าจะมาเปลี่ยนช่องที่มือถือก็ไปตรงช่องจานตรงนี้ครับ จะใช้ได้ควบคู่กันนะครับ ระหว่าง รีโมทและมือถือนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนเป็นช่องแปดนะครับ นี่ครับ เราก็จะมาช่องแปดเลยนะครับ มันใช้ได้ระหว่าง มือถือแล้วก็รีโมทคู่นะครับ เห็นไหมครับ เปลี่ยนที่มือถือ อ่ะ อันนี้เปลี่ยนที่ รีโมทนะครับ กดสามสาม นี่ครับ กดสามห้า ครับ ก็จะเปลี่ยนได้ทั้ง รีโมทแล้วก็มือถือ ไปเวิร์กพอยท์ที่มือถือ มันจะหน่วงแป๊บหนึ่งเนี่ยครับ ถ้าว่าเราจะเปลี่ยนได้ทั้งมือถือ และก็รีโมทนะครับ ถ้าเราใช้ ใช้ต่อกับจานนะครับ จะใช้ได้คู่กัน แต่ถ้าเกิดเราไม่ต่อสายจานจะควบคุมได้เฉพาะ ตัวนี้ครับ ที่มือถืออย่างเดียวครับ ก็ลองไปลองเซตดูนะครับ รุ่นนี้ผมว่าคุ้มนะครับ ราคาไม่แพงครับ ดูทีวีโดยที่ไม่ต้องใช้จานก็ได้ครับ แต่ต้องมีสัญญาณเน็ต Wi-Fi นะครับ เอส สาม ครับ อย่าลืมเช็ค Wi-Fi ที่ร้านก่อนนะครับ ตามเมนูที่ผมแจ้งช่วงต้นนะครับ โอเคครับ หวังว่าผมจะแก้ปัญหาเรื่อง Wi-Fi ที่ใช้ไม่ได้กันนะครับ โอเคครับ อ้าว ลืมไปครับ ที่ผมว่าจะลองต่อสาย
สันใหม่ด้วย อ่า
สายดาวเทียมแล้วว่าตัวปุ่ม YouTube บนมือบนในรีโมทเนี่ยไว้ทำอะไรนะครับ มันจะมีผลต่อต่อเมื่อเราได้ต่อจานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเราเอาไว้ดูทีวี ในช่องปกติ เสร็จแล้ว ตัวปุ่มเนี้ยเอาไว้สำหรับเราดู YouTube ค้างที่ช่องไหน มันจะไปเล่นที่ค้างที่ช่องนั้น จากที่เราเซต YouTube ต้องต้องเซตผ่านมือถือนะครับ ถ้ามือถือเราเซตเล่นอะไรไว้เนี่ย ครั้งสุดท้ายมันก็จะจำไว้ เสร็จแล้วเรามากดปุ่มนี้ที่รีโมท
สวยแบบนี้
ก็รอสักพักนะ เนี่ยครับ
ถามตอบ
สมมุติเราเล่นค้างตัวนี้ไว้
เกือบลืมเนี่ยเหมือนสมองไหลไปกับ
แล้วเรากดปุ่มนี้อีกครั้งหนึ่ง มันก็จะหยุดวิดีโอตัวนั้นหยุดไป แล้วไปดู
ขนาด
ทีวีต่อ
สามสิบสองเซนให้กลับบ้านไปฟรีๆขออนุญาตส่งสีให้นะ
เราจะเปลี่ยน
เราคิดเนี่ย
ทีวี
ต้องหลาย
ผ่านมือถือช่องไหนก็ได้นะครับ
เออ
สมมติเป็นช่องนี้ ไม่มีอะไร แล้วมากดช่อง YouTube ที่มือ รีโมทครับ รอสักครู่ นี่ครับ เขาก็จะมาเล่น YouTube ช่องครั้งสุดท้ายที่เราเคยเล่นเอาไว้นะครับ สะดวกนะครับ นะครับ อันนี้ประโยชน์คือของปุ่ม YouTube ที่อยู่ตรงรีโมทนะครับ
เข้าคำถามแรกกันดีกว่า คุณบุญทริ
มือถือก็เอาไว้สำหรับเปลี่ยนเปลี่ยนช่อง ทีวีก็ได้ เปลี่ยนช่อง YouTube นะครับ จะต้องเปลี่ยนผ่าน มือถือเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ไม่สามารถเปลี่ยนช่อง YouTube ได้นะ ต้องเลือกผ่านมือถือครับ ตัวนี้เป็นแค่ตัว สลับโหมด YouTube กับทีวี
นี่เลย นี่คือพระเอกของเราก็คือตัวมอเตอร์คุณผู้ชมค่ะวันนี้เปลี่ยนสี
เนี่ย มันจะหน่วงนิดนึงครับนี่ครับ เขาก็จะไปเล่น YouTube
รู้ความหมายชื่อพี่กี้ไปแล้ว
ต่อนะครับ
ตอนนี้อยากรู้ความหมายชื่อพี่ป๊อกบ้างพรสรกัตพัสรกร
กดซ้ำทีครับ
แปลว่า
เขาก็ไปทีวีที่เดิมนะครับ
ช่วยกัน
นี่คือประโยชน์ของ
จะกระเด็นออกมา แล้วยังไม่พอยังช่วยเก็บเสียงด้วย
เจ้า รีโมท
เครื่องปั่นเครื่องนี้ก็จะเงียบกว่า
ของ S สาม Hybrid ครับ
ที่เราเห็นกัน
ก็ลองใช้ดูผมว่าคุ้มราคาไม่แพงครับตัวนี้
ค่ะ